สวัสดีค่ะ ครูหน่อยหายไปนานวันนี้ครูหน่อยจะมา คุยเรื่องทำยังไงที่เราจะกลายเป็นคน ที่แบบ ทำอะไรให้สำเร็จ เร็ว ไม่แบบอ้างนู่นนี่นั่นผัดวันประกันพรุ่งโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ อันนี้ยากจังเลยต้องใช้เวลาทำนานเดี๋ยวทำวันมะรืนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณ การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยจะทำให้เราถึงเราจะเป็นคนเก่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ถ้าเราผัดวันประกันพรุ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นนิสัยเนี่ยสิ่งที่เราทำเก่งมันก็จะดูเหมือนไม่เก่งเพราะเราขี้เกียจนะเราผัดวันประกันพรุ่งเพราะฉะนั้นความเก่งเนี่ยไม่สำคัญค่ะ สิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีคือ เริ่มทำสิ่งสำคัญในชีวิตก่อนเลย สมมุตินะคะคุณอยากจะเป็นดาราหนังอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ จดไว้เลยว่าคุณต้องการเป็นดาราหนังเนี่ยคุณเป้าหมายคุณอยากเป็นดาราหนังอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณจะต้องทำอะไรบ้างที่จะให้ไปถึงจุดนี้ให้ได้ แล้วคุณก็เริ่มแบ่งเป็นแบบ เป็นรายละเอียดว่าวันนี้จะต้องไป ออกกำลังกายนะหุ่นจะได้ดีจะได้มีเอเจนต์มารับเป็นนายหน้าให้เรามีงานแสดงหนังเยอะๆขึ้น ค่ะโอเคออกกำลังกาย อ้าวก็ไม่ยากนะคะ ข้อที่สองเอาอาจจะไปทำผมแต่งหน้าให้มันเล็มผมให้มันดูสวยขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือจดไปเป็นว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างที่จะต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ไม่ใช่ว่า โอ้มี100อย่างที่ฉันจะต้องเป็นดาราหนังที่ดังให้ได้ฉันก็จะต้องทำ100อย่างในวันเดียวก็เลยเหมือนดูแบบ มันดูยากนะคะก็เลยไม่อยากทำ ครูหน่อยก็เคยเป็นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าคุณจดไปวันนี้ไปออกกำลังกายอาจจะทำ2อย่างที่จะทำให้ฉันไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นวันที่1ออกกำลังกายมองหาเอเจนต์ที่จะถือไว้ใจได้ที่จะนำเสนอเราได้ วันที่2ก็อาจจะไป ตัดผมใหม่เล็มผมให้ดูเด็กขึ้นดูสวยขึ้นดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะไปถ้าคุณมีเงินก็อาจจะไป เล่นแบบเข้าคอร์ส เรียนแสดงหนังอะไรอย่างเงี้ยเรียน acting อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำเป็น step step ไปนะคะ มันจะง่ายกว่าที่จะแบบไปมองว่าอุ้ยต้อง ไปเรียนแสดงหนังต้องไปหาเอเจนต์ใหญ่ๆต้องสวยต้องอะไรหุ่นดีเหมือนนางแบบไม่ใช่ค่ะคุณจะไปมองอย่างนั้นเพราะว่าดาราหนังเนี่ย เขาต้องการคนทุกเพศทุกวัยหน้าตาทุกรูปแบบสวยไม่สวยหรืออะไรยังไงมันไม่เกี่ยวค่ะเพราะเราไปคิดอย่างนั้นเราก็ไปปิดกั้นตัวเองนะคะ หรือว่าเอาสมมุติถ้าเป็นดาราหนังมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่คุณอยากเป็นนะสมมุติว่าบางคนเนี่ยชอบค้าขาย ชอบค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยก็จะทำให้คนเปลี่ยนมาขายออนไลน์มากขึ้นคุณก็ต้องทำ research แล้วอ่ะฉันจะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์จะต้องขายดี มีคนมาซื้อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะต้องทำยังไงบ้าง เอาวันแรกเลยคุณอาจจะไป ทำเพจ Facebook เพราะว่า Facebook นี่เป็นอะไรที่ อย่างแรกเลยถ้าคุณจะขายของออนไลน์เนี่ย Facebook เป็นอะไรที่ฟรีแล้วก็คนไทยเล่นเยอะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้การวิธีทำเพจว่าจะทำเพจขายของยังไง แล้ววันแรกทำเพจข้อที่2ก็อาจจะไป ตกแต่งรูปที่จะมาโปะหน้าเพจเราให้มันดูดีขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะข้อที่2ถ้าใครอยากจะ แบบ ตั้งธุรกิจการค้าเลยจดชื่อทะเบียนการค้าเลยก็วันที่2อาจจะไปจดทะเบียนการค้า หรือถ้าไม่อยากจดทะเบียนการค้าคุณก็อาจจะไป ส่องมองหาสินค้าที่คุณอยากจะขาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเว็บไซต์ที่ของจีนแล้วมันก็มีเว็บไซต์ที่เราไปซื้อของได้ถูกๆแล้วก็เอาลองเอามาขายอย่างเชิงดูไม่ใช่ว่าซื้อมาเยอะๆแล้วก็มากองอยู่มุมห้องไม่มีใครอยากซื้อเพราะเราไปนึกว่าเขาคนอยากจะซื้อคุณอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะมันเสียเงินเสียเวลามากเลยค่ะซื้อมาแค่ชิ้น2ชิ้น ใช้ชิ้นหนึ่งใช้สำหรับใช้ตัวเองแล้วก็ใช้สำหรับใช้คนดูลูกค้าดูว่ามันใช้ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะเอาซื้อมา3ชิ้นชิ้นหนึ่งเป็นของตัวเอง2ชิ้นไว้สำหรับเสนอขายลูกค้าถ้ามันมีคนเริ่มสนใจเริ่มขายดีคุณก็ค่อยทยอยซื้อมานิดๆไม่ใช่ซื้อมาโปะเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ คือค่อยทยอยทยอยแต่อย่างแรกเลยนะการทำเพจนี่สำคัญมากแล้วก็รูปโปรไฟล์เราต้องดีต้องอะไรอย่างนี้นะคะ คือการคิดเป็นแบบ step step ไปเนี่ยจะทำให้มันทุกสิ่งทุกอย่างดูง่ายขึ้นค่ะอย่าไปคิดว่า อุ้ยต้องเป็นดาราหนังหรือว่าต้องรวยขายของวันละ100ชิ้นเนี่ยทำยังไงวะอุ้ยไปแข่งเขาไม่ได้หรอกคนก็ทำมาจนไม่รู้กี่ปีเราไปแซงหน้าเขาไม่ได้หรอกเรา โอ้ยถ้าคุณไปคิดอย่างนั้นไปดักอนาคตตัวเองทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำเลยยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง มันจะเป็นข้อเสียอย่างมากเลยค่ะเพราะฉะนั้น สังเกตคุณตัวคุณเองดูดีๆนะคะว่าถ้าคุณทำชีวิตคุณเนี่ยยังไปไม่ถึงสิ่งที่จุดหมายปลายทางที่คุณตั้งเป้าไว้มันเป็นเพราะอะไรคุณไป ตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปหรือเปล่าหรือว่าคุณชอบผัดวันประกันพรุ่งหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่ทำอะไรเลยรอแบบให้โชคมาเคาะประตูตัวเอง คุณจะต้องหรือว่าคุณคิดว่าวันหนึ่งต้องทำ100อย่าง1,000อย่างถึงจะก้าวหน้าเร็วขึ้นไม่ใช่